สวัสดีค่ะ เจอกันกับเจ้อีกแล้วในช่องเจ๊แพรเดลี่นะคะ กลับมากันอีกแล้ว Happy New Year นะทุกคน สวัสดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยนะคะ ต้อนรับปีขาน ขานรับความสุขกันเข้ามาเยอะๆนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็พบเจอเนื้อคู่ ใครยังไม่มีคู่ก็ขอให้มีเนื้อคู่ในปีนี้นะคะ เจ้เหมือนกันนะ แล้วก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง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 นะคะ ร่ำรวยมหาศาลเลยนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่อีกครั้งนะคะอ่ะวันนี้เจ๊จะบอกว่า คือเจ๊ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ตามกระแสกันค่อนข้างจะเยอะมาก คือเจ๊ก็ไม่มีตังค์ที่จะไป เอฟ ของคุณพิมรี่พายหรอก ไม่มี budget ขนาดนั้น ก็ฉันก็เห็นหลายๆท่านแม่ค้าหลายท่านที่เขามาเปิด เปิดพีกล่องสุ่ม หรือทำเป็นกล่องสุ่ม เป็นการ gift voucher ให้ลูกค้าที่แบบซื้อกันมาค่อนข้างเยอะ หรือว่าจะเป็น อ่า ใครก็ตามที่เขาอยากเล่นกล่องสุ่ม เขาจะมาแจกของสุ่มให้แก่ลูกค้าอะไรประมาณนี้ ฉันก็เป็นหนึ่งในเหยื่อหลายๆร้อยคนที่โดนกระแสกล่องสุ่มมาค่อนข้างจะแรงมากนะคะ เจ๊ก็เลยไปหยิบลองกล่องสุ่มกับแม่ค้าท่านหนึ่งมานี่แหละ อาจจะเป็นยังไงนั้นก็ไปติดตามรับชมกันในช่องเจี๊ยบแพรเดลี่กันได้เลยค่ะ ก่อนไปนะคะทุกคนนะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe มุมขาให้เจ๊ด้วยนะคะ กดติดตามเจ๊ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจดีๆ ให้เจ๊ทำคลิปดีๆมาให้ดูกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ไปไปรับชมเลยดีกว่ากันเลย เอาละค่ะ มาดูกันเลยดีกว่าว่า อ่า <laughs> แม่ค้าที่เจ้ซื้อมาแล้วเป็นทำเป็นกล่องสุ่มนั้นเจ้จะได้อะไรบ้างนะคะ Everything Jingle Bell หรือเปล่านะคะ คือจะบอกว่าเจ้น่ะเป็นสมาชิกหลากหลายกลุ่มในกลุ่ม Pre-order หรือจะเป็นกลุ่มที่แบบ อ่ะ เขาขายของเป็นเครื่องสำอาง เป็นกลุ่มเครื่องสำอางเยอะแยะมากมายที่เจ้เป็นสมาชิกในนั้น แล้วเจ้ก็จำไม่ได้ว่าเฮ้ยเจ้ไป เอฟ กลุ่มไหนมาบ้าง เจ้ไป ตำอะไรมาบ้างนะคะ แต่จะมีแม่ค้าคนนี้แหละเขาทำเป็นกล่องสุ่มมา เจ๊ก็รู้สึกว่าเอออยากจะลองแล้วราคามันก็ไม่ได้แรงมาก ราคาไม่ได้แพงมาก เจ๊รู้สึกว่าเจ๊ซื้อกล่องนี้มาในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า มั้ย ประมาณนี้นะคะ นี่นะ ก็มาด้วยกล่องประมาณเท่านี้นะคะ เป็นกล่องสุ่มนะ คือเจ๊จำไม่ได้นะทุกคน เจ๊รู้สึกว่าอยู่ที่ราคาไม่เกินห้าร้อยนี่แหละ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ฉันไปหาราคาแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวหาดูราคาก่อนนะว่า คือเจ๊อะเห็นน้องเขามาโพสต์แล้วรู้สึกว่า เออ ก็อยากจะเล่นเหมือนกันนะ ในราคาที่ไม่แรงมาก ราคาได้ ราคาโอเคเลย ฉันก็เลยอยากจะตำมา แล้วก็เอามาให้ทุกคนดูว่า เออ ซื้ออันนี้มาจะโอเคไหมนะ เอาละ เจอแล้วนะคะ เจ๊ซื้อกล่องสุ่มมาในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ บวกกับค่าส่งไปรษณีย์ ห้าสิบ บาท ก็จะเป็นอยู่ที่ราคา สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาททุกคน ชื่อกลุ่มที่เจ๊เอฟก็คือกลุ่ม อ่า น้องหมวยขายทุกอย่างนะคะ <laughs> ก็ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันดีกว่าว่ากล่องสุ่มหนึ่ง กล่องสุ่มหนึ่งของเจเนี่ยในราคา สามร้อย เก้าสิบเก้า บาท บวกกับ ห้าสิบ บาทแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ อ้าวใช่ไหม สามร้อยเก้าสิบเก้าไหม ฉันก็งงด้วยความเออเลอเออเตอ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท บวก ห้าสิบ บาทจะเป็นยังไงนะคะ กล่องค่อนข้างจะหนักพอสมควรนะ เรามาแกะไปพร้อมกันดีกว่า คือจะบอกว่า ถามว่าอีเจ๊ทำไมไม่ เอฟ เอ่อ พวกที่เขาแบบดังๆดังๆแล้วเขามาปล่อยเขามาอะไรอะไรอย่างเงี้ย แก ฉันก็อยากจะ เอฟ อยู่เหมือนกัน ฉันไม่มีตังค์ ฉันเอาแบบเออถือเอาราคาที่มันพอแตะต้องได้ แล้วก็รู้สึกว่าเออมันพอจะทำเป็นคลิปที่แบบใน budget แค่นี้ใน budget ที่น้องๆหรือคนที่มี budget เหมือนเจ้เนี่ยทำได้ก็เอาประมาณนี้นะคะ คือเจ้จะบอกว่าเจ้เป็นคนที่ชอบซื้อกับน้อง น้องเนี่ยกลุ่มน้องหมวยขายทุกอย่างเนี่ย Everything Jingle Bell เนี่ยบ่อยมาก ไม่ว่าจะเป็นพวกอ่า สินค้าที่เกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ในครัว หรือว่าจะเป็นเครื่องใช้เกี่ยวกับพวกกระโปรงกระเป๋า หรือจะเป็นเมคองเมคอัพ เจ๊ก็จะซื้อกับน้องคนนี้ค่อนข้างจะบ่อยพอสมควรนะคะ เปิดออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็เออโอเคน้องก็ห่อมาค่อนข้างที่จะน่ารักกระบุกกระบี้เหมือนกัน เดี๋ยวถ่ายรูปไปให้น้องก่อนดีกว่านะ คือเจ๊จะบอกว่าเจ๊สั่งมานานจนลืมนะทุกคน สั่งมาจนแบบช่วงที่เขามีกระแสกระแสแบบกล่องสุ่มมาค่อนข้างจะเยอะ เจ๊ก็ไม่ได้ทำคลิปเลย รู้สึกว่าเออซื้อมาแล้วก็เก็บเก็บไว้นะคะ ชิ้นแรกนะคะ ชิ้นแรกรู้สึกจะเป็นอะไรไม่แน่ใจ เป็นผ้าบางๆอย่างนี้นะ อ๋อ ชิ้นแรก แกน่าจะเป็นพวกถุงที่ใส่ ของ Everything Jingle Bell มะ เป็นถุงที่ใส่พวกของจิปาทงจิปาถะพวกเสื้อผงเสื้อผ้าหรือจะเป็นของอะไรก็ตามที่ คือเจ๊เข้าใจได้แหละ มันเป็นถุงที่น่าจะใส่ในเครื่อง อ่า เขาเรียกอะไรอะ ถุงใส่เสื้อผ้าหรือถุงใส่ของอะไรประมาณเนี้ย เออ ใหญ่พอสมควรนะ ก็โอเค ก็ ก็ได้ ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่นะ จะบอกว่าได้อยู่ อีกกล่องนึงไม่แน่ใจมันมาในกล่องสีขาวๆประมาณนี้นะ ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรแหละ อ๋อ อันนี้จะเป็นหัวสเปรย์มะ หัวสเปรย์ฉีดพงฉีดผ้าอะไรประมาณนี้ หรือเป็นสเปรย์เป็นฟอกกี้อะไรประมาณนี้ ฟอกกี้นะทุกคน เป็นหัวสเปรย์ฟอกกี้ อาจจะใส่น้ำยงน้ำยาอะไรไป หรือใส่แอลกอฮอล์ก็ได้ ฉีดไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรอย่างเงี้ย นี่ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่ ไม่แน่ใจ <laughs> ไม่แน่ใจจริงๆ อ่ะ สองชิ้นผ่านไป ตัวต่อมานะคะ เอ้ย ตัวนี้น่ารัก อันนี้อะไรอ่ะ เหมือนพัดลม ตัวนี้นั่นเอง อ่ะ เป็นเหมือนคล้ายๆพัดลมจระเข้ พัดลมไดโซะ พัดลมแบบเออ น่ารักน่ารัก เวลาหน้าร้อนก็หยิบตัวนี้มาเป่าฟิวฟิวฟิวนะ อ่ะ น่ารัก เป็นพัดลมสีเหลืองๆ ตัวนี้แล้วก็มีสายห้อย คิดว่าน่าจะใช้เองแหละ ใน เอาไว้ใช้เวลาร้อนนั่งทำงงทำงาน แล้วมันร้อนก็อาจจะเป่าฟิวฟิวฟิวได้นะคะ พัดลม แกพัดลม พัดลมแล้วหนึ่ง อ่ะ สามอย่างแล้วนะ สามอย่างแล้วนะ ไม่แน่ใจนี่ราคาเท่าไหร่ ลองไป search ดูแล้วกันนะ ไม่แน่ใจ ก็อาจจะอยู่ในราคาหลักสิบหรือหลักร้อยประมาณนี้นะคะ ตัวต่อมา เออ ตัวนี้น่ารัก ผลิตภัณฑ์ซักผ้า Enso Plus Fabric Washing นะคะ แบรนด์เป็นแบบเนี้ยของคิตตี้มา Hello Kitty นะคะ ปริมาณ หกร้อย มิลลิลิตร เออ ตัวนี้น่ารักอยู่นะ ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่ ลองไป search ให้เจ้หน่อยว่าราคาของตัวเนี้ยอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะ ผ่านไป สี่ชิ้นและ สี่ชิ้นและ ช่วยเจ้คิดหน่อยนะว่ามันถึง สามร้อยหรือยังนะ อ่ะ ช่วยเจ้ดู อ๋อ ตัวนี้มีแล้วอ่ะ กระเป๋า เป็นกระเป๋าของโค้ชนะคะ นี่ คือตัวเนี้ยเจ้ซื้อมาในราคาช่วงนั้นพีในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทจำได้เป็น อ่า กระเป๋าสะพายข้างของโค้ชนะ อ่า เป็นก๊อปของก๊อปอีกทีนึงก็น่ารักอยู่ใบนี้เจ้ไม่เคยใช้เลย คือเคยซื้อมาแล้วครั้งหนึ่งอาจตัวนี้ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้ว เออ ก็อาจจะคุ้มแหละ อันนี้ได้มาแล้วว่าเสียดายจังเลยมันมีอยู่แล้วอ่ะ เออ จะเอาไปให้ใครดี เดี๋ยวอาจจะเก็บไว้ให้ลูกพงลูกเพจก็ได้นะ อ่ะ ตัวนี้เป็นชิ้นที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นชิ้นที่ห้านะคะของเจ้นะ ตัวต่อมาค่ะ ตัวต่อมา ตัวต่อมา <laughs> ตัวเนี้ยคิดว่านะ ฉันจะได้ใช้ไหม ตัวเนี้ยเหมาะสำหรับพ่อบ้านใจกล้าหรือแม่บ้านใจกล้ามากเลยนะคะ อ่ะ ตัวนี้คือ parking knee คล้ายๆเป็นมีดมา เป็นอุปกรณ์ ถ้าฉันอ่านอะไรไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะทุกคน เหมือนตัวไขไหมอ่ะทุกคน มันคืออะไรอ่ะ <laughs> ไม่ถนัดในสิ่งที่มันเป็นอย่างนี้ อ่ะ อันนี้คือตัวนี้นะคะ เป็นน่าจะเป็นไขควงแหละ ไขควงหรือเกี่ยวกับอะไรกับ เออ เกี่ยวกับพวกงานบ้านงานครัวหรืองานสวนอะไรมา ประมาณอย่างนี้นะคะ เป็นเหล็กนะ เออ ไม่แน่ใจ เพราะฉันไม่ถนัดทางด้านงานบ้านงานสวนนะทุกคน ก็ได้ตัวนี้มานะคะ เป็นแบบนี้ Parking knee อ่ะ ลองไป search ให้เจ้หน่อยว่ามันราคาเท่าไหร่นะ ตัวนี้เป็นก็เป็นตัวที่หนึ่งสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวที่หก ชิ้นที่หกนะทุกคน ชิ้นที่หก ท้ายและท้ายสุดแล้ว <laughs> ฉันอยากจะรู้สึกเหมือนคุณพิมรี่พายจังเลยว่า อุ้ยมีกุญแจรถมาด้วย มีกุญแจอะไรมาด้วยอะไรเงี้ย ของฉันน่าจะไม่มีกุญแจแหละ เออ น่าจะมีแต่ประแจแค่นั้นเองนะคะ ตัวสุดท้ายก็คือตัวนี้ อ่าแช่ น่าจะเป็นน้ำหอมแหละ เอ่อ ยี่ห้อ พี ยู แอล Blue ไหม Blue Cozy Perfume Pure and Natural Furniture โอ้ย อ่านไม่เคยออก ปริมาณ ห้า มิลลิลิตร ทุกคน น่าจะเป็นน้ำหอมแหละ แต่แบรนด์นี้เจ้ไม่เคยได้ยิน ถ้าทุกคนเคยได้ยินก็บอกเจ้ด้วยว่ามันเป็นแบรนด์ของใครนะคะ เป็นหัวเชื้อน้ำหอมปริมาณ ห้า มิลลิลิตร นะ ก็ ลองดมกันดีกว่าว่ามันหอมหรือไม่หอม จะออกเป็นกลิ่นแบบไม่ได้ฉุนมาก ก็กลิ่นไม่ได้แย่ กลิ่นไม่ได้ชวนอื่นที่จะเหม็นหืน กลิ่นที่แบบเออ ก็โอเคพอได้นะ ส่วนสุดท้ายของเจ้ก็คือตัวนี้น้ำหอมนะคะ เป็นน้ำหอมของยี่ห้อนี้ ซึ่งเจ้ไม่เคยรู้จัก <laughs> ถ้าใครรู้จักก็บอกเจ้ด้วยว่ามันคือ มันดังอยู่นะเจ้หรือมันอะไรอยู่นะ คือมันดังอยู่ในแบรนด์ที่ TikTok หรือดังอยู่ในแบรนด์อะไรต่างๆนานา ก็บอกเจ้นิดนึง เพราะเจ้ก็ไม่ค่อยรู้จักเหมือนกันว่า อ่าน้ำหอมตัวนี้คืออะไรแต่มันหอมอยู่ทุกคนหอมไม่ใช่ว่าไม่หอมนะแล้วสำหรับกล่องสุ่มเจ้นะคะนี่หมดแล้วนะก็ฉันอยากจะทำกล่องสุ่มเหมือนเขาเหมือนกันก็ทั้งหมดทั้งมวลเจ้ได้มาทั้งหมด หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดชิ้นนะคะก็มีตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะแพงเหมือนกันคือกระเป๋าของโค้ชนะคะแล้วก็ตัวอาจจะเป็นตัวนี้ผลิตภัณฑ์ซักผ้านะคะที่อาจจะมีความแพงอยู่แล้วก็ตัวพัดลมนะก็สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทบวกกับค่าส่งอีกห้าสิบบาทก็ถือว่าไม่แน่ใจว่ารวมราคานี้แล้วจะได้เกินในสิ่งที่เราสั่งซื้อไปหรือเปล่านะคะก็ไม่เป็นไรเอาความสนุกเอาความฮาไว้ก่อนเอาความที่อยากจะลงจะเล่นอะไรเงี้ยเราอย่าไปคาดหวังว่ากล่องสุ่มที่เราซื้อไปเนี่ยเขาจะให้อะไรเรามาเยอะเขาจะแบบเออให้อะไรโอเวอร์เกินจริงนะคะก็เป็นการตอบแทนน้ำใจของแม่ค้าที่เขาช่วงใกล้ๆสิ้นปีเนี่ยเขาอาจจะมีอะไร gift voucher ตอบแทนเราก็แม่ค้าเขาก็ถือว่าเขาให้ขนาดนี้ก็ไม่ถือว่าอ่าเขาเรียกอะไรอะก็ถือว่าโอเคอยู่คืออย่าไปคาดหวังกับเขาเยอะแม่ค้าเขาขายของเขาอาจจะได้กำไรบ้างกำไรน้อยอะไรเงี้ยเราก็สนับสนุนกันไปนะคะเอาเป็นกิจกรรมที่เล่นๆหรือขำๆคลายเครียดในช่วงโควิดกันไปนะคะอย่าคาดหวังจนเกินไปนะคะถ้าเกิดเราคาดหวังจนเกินไปแล้วเราจะรู้สึกเฟลก็ได้นะหมดแล้วค่ะสำหรับคลิปกล่องสุ่มของเจ้นะคะกล่องสุ่มแบบ Everything Jingle Bell กล่องสุ่มแบบเล็กๆน้อยๆกล่องสุ่มแบบราคาย่อมเยาหลักร้อยไม่ถึงหลักหมื่นนะคะประมาณนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะคะแกรู้สึกว่าน้ำหอมจะติดจมูกฉันจนเกินไป <laughs> อ่ะคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะคะอย่าลืมกดติดตามเจ้ด้วยนะคะกดเป็นกำลังใจให้เจ้นะคะกดติดตามเจ้เป็นกำลังใจให้เจ้ทำคลิปดีๆมาให้ดูกันต่อไปเรื่อยๆนะคะปีใหม่แล้วก็ให้ทุกคนมีความสุขนะคะคิดอะไรก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะคะคิดกับเจ้ด้วยเจ้ก็คิดของเจ้ด้วยนะคะอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้เจ้ไปละหวังว่าคงจะชื่นชอบสำหรับที่เจ้ทำให้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายตายแล้วกลิ่นน้ำหอมติดจมูก บ๊ายบายค่ะ